สวัสดีครับยออือนอยืด บออือนอปืนฟออือนอฟืน ยออือตอยืดเชือยืด ตอ อือ ดื่ม
ดออือมอ
ดออือมอ
ดื่ม
ตื่มมะ มะ เอกตื่ม กอ แอ แก
กอแออะไร
กอแอแก
กอแองอ
กอแองอแก ชออือตอจืดแจงชืด กอลออางอกลาง คออือนอคืดกลางคืดไม่มา